ชาวบ้านในตำบลดอนแรดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ก็ได้ลงพื้นที่สำรวจป่าทามชุมชนโนนยางนะครับเพราะพวกเขานั้นต้องการสร้างกระบวนการการเรียนรู้ร่วมกันเพื่อจะนำเอาองค์ความรู้ที่ได้ไปใช้ต่อยอดในการพัฒนาวิถีชุมชนให้ยั่งยืนครับติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองกลุ่มสื่อเสียงคนอีสานจังหวัดสุรินทร์ครับ
วันนี้บริเวณป่าทามชุมชนโนนยางคึกคักไปด้วยผู้มีจิตศรัทธาและผู้มีใจอนุรักษ์ป่าในเขตตำบลดอนแรดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์กิจกรรมวันนี้คือการร่วมกันปลูกต้นหวายแซมในเขตป่าธรรมชาติไว้เป็นอาหารของคนในชุมชนและได้ทำพิธีสู่ขวัญป่าโนนยางเพื่อปลุกสำนึกร่วมของชาวบ้านที่ได้ใช้ประโยชน์จากป่ามาหลายชั่วคน
การใส่ประโยชน์จากป่านี่มันเกิดขึ้นทำกลางการดูแลการเอาใจใส่ของพี่น้องในชุมชนตำบลดอนแรด ไทบ้านคิดใกล้ไปอีกว่า เฮาสิเฮ็ด หนึ่งตำบลต่อหนึ่งป่าอยู่ครับ คิดว่าจังซั่นนะฮะเพราะว่าโครงการของรัฐที่มาเพิ่นกับมีต่างๆแต่ว่าเฮาอยากให้หนึ่งตำบลต่อหนึ่งป่าชุมชนจังซี่นะครับ ก็เลยพากันคิดคิดเห็นว่าถ้าเฮาบ่เฮ็ดก่อนถ้าเฮาบ่เริ่มต้น คนอื่นเขาก็สิบ่เห็นเขาก็สิบ่เริ่มต้น
พื้นที่เกือบสองร้อยไร่ของป่าทามชุมชนโนนยางมีสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ที่เด่นตระหง่านมายาวนานนั่นคือต้นยางขนาดใหญ่และผืนป่าโดยรอบจะเต็มไปด้วยอาหารหลากชนิดจากธรรมชาติทั้งเห็ดหน่อไม้ไข่มดแดงสมุนไพรไม้ฟืนและยังเป็นห้องเรียนธรรมชาติให้ลูกหลานได้เข้ามาเรียนรู้วิถีของคนรุ่นก่อนอีกด้วย
ที่เป็นป่าชุมชนก็ยังให้ชาวบ้านหากินได้ตามปกติคือทางวัดหรือว่าทางคณะกรรมการเขาไม่ได้ห่วงห้ามว่าในเขตนั้นเขตนี้ไม่ไม่ให้หากิน เก็บผักหักฟืน เก็บเห็ดก็ยังเก็บได้หาไข่มดแดงก็ยังหาได้ตามปกติ ไม่ได้ไม่ได้ห้ามไม่ได้ห่วงห้าม
การสร้างป่าจุดเริ่มต้นก็คือหัวใจ สองเนี่ย คือความสำคัญความหลากหลายความอุดมสมบูรณ์ของป่าให้เฮามองเห็นคุณค่าเขาให้ได้ ต้นไม้แต่ละต้นมันก็มีคุณสมบัติที่เกิดในถิ่นของเขาเราในใต้ต้นในดินน่ะมันมีอย่างนี้น่ะเพิ่นสิมองเป็นเศรษฐกิจไงแต่มองเฮามองถึงชีวิต เพิ่นมองเห็นมูลค่าแต่เฮามองเห็นคุณค่า
ป่าชุมชนโนนยางไม่ได้เป็นเพียงแหล่งอาหารเท่านั้นแต่ยังให้ความหมายในการดำเนินชีวิตและสร้างความสัมพันธ์แบบพึ่งพาให้เกิดขึ้นกับชุมชนอีกด้วย ฉะนั้นสิ่งที่ชาวบ้านไม่สมควรถูกริดรอนก็คือสิทธิในการปกป้องและจัดการทรัพยากรของตนเองและถ้าได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานรัฐที่มีแนวความคิดสอดคล้องกับชาวบ้านก็คงเป็นความโชคดีของป่าผืนนี้ที่จะยังคงทำหน้าที่สร้างสมดุลให้กับทุกชีวิตได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในป่าผืนเดียวกัน อุบลบุญมากนักข่าวพลเมืองกลุ่มสื่อเสียงคนอีสานรายงาน